สวัสดีครับผมอยู่กับจีโป้กาลามังนะครับผมวันนี้ก็เช่นเคยครับผม มาดักปลาไหลนะท่านผู้ชมดูเช้าๆก็อากาศเป็นอย่างนี้นะฮะอากาศดีดีครับผม ไม่ว่าจะติดหรือเปล่านะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมนะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยครับผมนี่ครับผม เริ่มต้นนะฮะ ลูกแรกครับผมเดี๋ยวผมเก็บถุงแป๊บนึง เริ่มต้นครับผม ไม่รู้ว่า จะทำให้ท่านผู้ชมผิดหวังหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูนะ ลูกที่หนึ่งครับผม ว่า ติดป่ะ ไม่ติดครับผมลูกที่หนึ่งไม่ติดนะฮะ ลูกที่หนึ่งไม่ติด ดูลูกที่สองครับผมท่านผู้ชม ว่าเมื่อคืนฝนตกนะฮะดูดิตูดเกือบมิดเลยนะ ลูกที่สองก็ไม่ติดนะฮะท่านผู้ชม ลูกที่สองก็ไม่ติดครับผม ลูกที่สอง ก็ไม่ติด เดี๋ยวดู ขณะผมดับแล้วยังจำไม่ค่อยได้เลยนะ ว่าตรงไหนบ้าง อันนี้ลูกที่สามครับผม ปลาไหลนะ ติดไหม ลูกที่สามก็ไม่ติดนะ ท่านผู้ชมไม่ติดครับผม ไม่ติดอย่าว่ากันนะฮะท่านผู้ชม ตรงไหนบ้างวะเนี่ย ที่กว้างขวางมากเลยนะดู บริเวณรอบๆครับผม ตรงไหนวะเมื่อวานนี่มั้งเนี่ย ลูกที่สี่แล้วนะครับผม ติดไหม ไม่ติดครับผมลูกที่สี่ก็ไม่ติดนะ ว่าวันนี้จะทำให้ท่านผู้ชมผิดหวังหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เลยนะ ลูกที่สี่แล้วครับผมยังไม่ติดเลยสักตัวหนึ่งนะ วันนี้จะพอกิน หรือเปล่านะ อันนี้ติดครับผม ท่านผู้ชมเห็นปะ กล้องไม่โฟกัสเนี่ยเห็นปะเห็นปะครับผมเนี่ยเห็นปะ เห็นปะ ติดเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเห็นปะเห็นปะ เนี่ยนะฮะ น่ะเห็นปะ ติดลูกเดียวครับผมไม่รู้ว่าตัวหรือสองตัวนะ เพราะว่าเนี่ยมันลูกใหญ่ครับผม เดี๋ยวดูอีกลูกหนึ่งนะลูกใหญ่มีสองลูกครับผม ลูกใหญ่ลูกนี้ไม่ติดครับผม ก็ติดไม่รู้ว่าลูกใหญ่อะมันติดตัวเดียวมั้งผมว่า ไอ้ลูกนี้ติดไหม โอ้ยติดครับผมท่านผู้ชมเห็นปะ สองตัวครับผมเห็นปะ เนี่ยหนึ่งตัว เห็นปะ ท่านผู้ชม สองตัว ครับผมรุ่นนี้แต่ว่าตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอกครับผมนะ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยฮะ สองตัวครับผมแต่แล้วน่าจะได้สามตัวนะผมว่าได้สามตัวแล้วนะครับผม เดี๋ยวก่อน ลูกนี้เดี๋ยวดูลูกนี้บ้างนะฮะ ลูกนี้ก็ติดไหม ไม่ติดครับผม ไม่ติด ก็ไม่เป็นไรปียังไงบ้างท่านผู้ชมครบแล้วนะครับผมมีแค่12ลูกนะฮะติด 3หรือ4ลูกเนี่ยนะครับผม ผมก็ว่าน่าจะได้ประมาณสัก 3-4 ตัวนะได้อยู่ครับผม เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูที่บ้านนะ ว่าตัวจะใหญ่แค่ไหนนะหรือตัวเล็กก็ผมก็ไม่รู้นะดูที่ดิ สำหรับคนที่ชอบติดตามผมหรือชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผมนะฮะท่านผู้ชม เนี่ยอยู่บนสายมือข้อบนนี้ครับผมนะฮะ อย่าลืมนะท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบคลิปนี้หรือจะให้ผมทำอะไร ก็ช่วยคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมนะคอมเมนต์มาครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นทำ YouTube หรือ Facebook ครับผมนะคอมเมนต์มาครับผมนะ จะให้ผมทำอะไรนะ ท่านผู้ชมนะ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมนะ อย่าลืมนะฮะ กดติดตามด้วยนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยนะครับผมนะ นี่ครับผมท่านผู้ชม ได้แค่สามตัวนะวันเนี้ย ดู
Okay.
นึกว่าสี่ห้าตัวซะอีก แค่สามตัวนะครับผม ดูแต่ละตัวนะ เดี๋ยวจับให้ดูนี่แต่ละตัว ครับผม ตัวใหญ่นะ นี่ครับผม ได้แค่สามตัวนะท่านผู้ชม ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะ ติดตามผมได้ทั้งสองทางครับผม อย่าลืมนะฮะ Facebook กับ YouTube ครับผมนะ จีโป้กาลามังครับผม ลาก่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย